ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการตามหาความจริงทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ INTV และ ที วี ดี ท่านผู้ชมครับ วันอาทิตย์นี้เราจะมีกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมที่ทำมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน นั่นคืองานมอบกิตติบัตรและรางวัลความประพฤติดีแก่นิสิตนักศึกษา นะครับทั่วประเทศของ พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดที่ครั้งล่าสุดนี่จัดงานที่วัดสามพระยา นะครับเขต บางลำพูที่มีท่านพระท่านธานินทร์ไกรวิเชียร องคมนตรีเป็นประธานมอบกิตติบัตรยกย่อง นักเรียนนักศึกษา ที่มีความประพฤติดีและมอบทุนการศึกษา โดย อีกท่านหนึ่งคือมีท่านณัฐพัฒน์ อินทุภูติซึ่งท่านเป็นนายกสมาคม นายกขออนุญาตนายก พุทธสมาคม แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมีดรสุริมาศสุทธิสัมพัฒน์รองประธาน ท่านเป็นในฐานะประธานจัดงาน ท่านผู้ชมครับ พุทธสมาคมเนี่ยก่อตั้งมานานพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อตั้งมายาวนานและทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากมายมหาศาลนะครับทุกปีจะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กผู้ยากไร้นักเรียนนิสิตนักศึกษาต่างๆมีทุกอำเภอนะครับของพุทธสมาคม ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นผู้มีความประพฤติดีนะครับยากจน ขาดทุนการศึกษา ปีนี้จัดที่วัดสามพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปีนี้นะครับที่มอบโดยมีจำนวนนักเรียน นิสิตนักศึกษาห้าร้อยคน ซึ่งคุณประโยชน์เหล่านี้ มอบให้กับทางให้ต้องให้เครดิตกับคณะกรรมการทุกท่านที่มีความพยายามที่จะ ส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติดีแต่ขาดแต่ยากไร้นะครับวันนี้รายการตามหาความจริงเบรกที่หนึ่งและเบรกที่สองไปชมภาพบรรยากาศ ในกิจกรรมขอเชิญครับ
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อหนึ่งลังแถม บี วัน มูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซื้อสามลังแถม บี วัน มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อสิบห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อสามสิบลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสามล้านบาท ซื้อห้าสิบลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสองล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด กรรมการปฏิรูปกฎหมาย บีบสคบแก้มาตรา